ครับได้เวลาทำการแล้วครับนายช่าง วันนี้จะเปลี่ยนโช้คใช่ไหม
อ๋อ
โอ้เหลืออีกเยอะนะนี่ ต้องรอให้เขารื้อออกให้หมดก่อนเนาะ นี่ต้องเอาออกไหมนี่ เอาออกหมดบ่
แล้วแต่แต่มัน
สร้างนี่มักสวยมักงาม <laughs> ต้องเซตสักก่อนได้นี่ อ่าเซตให้มันเงาก่อน นะ ฝาถังเงินเลยพี่น้องนี่ ปาซื้อมาหลายปานใดล่ะ
ไม่รู้อะแพงอยู่นะ
ปาดฝาถังเงินตอนนี้ขายก็ได้เด้ <laughs> เงิน จะเปลี่ยนโช้คเนี่ยก็ต้องเอาถังนี้ออกก่อน ยกขึ้น ง้างออกนะครับ ไม่ได้เอาออก เอาน็อตตัวนี้คือบอใส่
มันหลุดหายไปไหนไม่รู้
น็อตเสียสองตัวคุณ
อืม
อุ้ย ซ้าย
ไม่แน่นนะนี่
ทางโน้นดิซ้ายดิเออ ต้องถอดฝาครอบออก เออถอดตัวนี้ออกด้วยป่ะ
จะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้
ท่อน้ำมัน แล้วก็ ยก ติดนี่ นี่เอาน้ำมันออก ขับไปขับมาก็น็อตก็หายได้เหมือนกัน <laughs> นี่ น็อตตัวนี้ก็คลายหายหมด ตัวนี้ เอาเปลี่ยนโช้คกันครับ นี่โอ้ ประแจอเนกประสงค์ เออ
อืม
แน่นเลยนะ
ให้มันคลายเนาะ
วิธีการเอาโช้คออก นี่เรียบร้อย โช้คแตก แล้ว รุ่นเดียวกันปะ
ไม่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 เบาเบาอันนี้
ฮะ
ไม่ใช่รุ่นเดียวกัน
มีคนละยี่ห้อใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้มันมีบูท ตัวนี้ปะ เออตัวนี้น่าจะดีกว่า เพราะมันแพงกว่า โชคใหม่ แกซี่ปะ
ใช่
แกซี่ต้องปรับไหม
ค่อยปรับทีหลังนะ
อ่าวิธีการเอาใส่
จริงมันต้องเอาบูตรงนี้ออกก่อนนะ
บูทออกก่อนใช่ไหม อืมใส่เลยก็ได้บูทออกก็โอ้ออกยากเหมือนกันนะ นะ
เพราะมันยาวกว่ากันนี่หว่า
ตัวนี้เอาออกไหม สูงกว่ากันใช่ไหม จะสูงกว่ากันเล็กน้อยต้องคลายตัวนั้นออก สองข้างครับ เพราะว่าความสูงมันต่างกันต่างกัน ถอดท่ออีกแล้วโอ้
ไม่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
เออให้มันได้ข้างหนึ่งก่อน นี่ได้เงินมาก็แต่งรถหมดใช่ไหมเนาะ
ใช่
แต่งรถหมดไปเท่าไหร่แล้วนี่
ไม่รู้อะเยอะอยู่นะ
หมดเยอะกว่าซื้อใหม่แล้วนี่ เพราะของเก่าเอาออกหมด ออกว่า
ใช่มันหนาแล้ว
พอให้มันหลุดใช่ไหม พอได้ใส่ตัวนี้ให้ดู
อืม
ออกแล้ว ตัวเก่าออก เออมันก็ออกง่ายๆเองอยากได้ของเก่าเอาของใหม่มาแลกเอานะครับวิธีการใส่โช้คใหม่ ดัมเปอร์ ของแท้
เดี๋ยวมันต้อง
ติดไหม นี่ โดยช่างใหญ่ <laughs> ลูกชาย เอาทำเอาเองครับ มันติดไหมตัวนี้ เปลี่ยนโช้คครับ เปลี่ยนโช้คใหม่ สปริงมันติดตัวนี้ไหม
ติดนะแม่งใหญ่
อ่าแก้ปัญหายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมา
นี่ ปัญหาก็คือว่า นี่มันติด ติดบังโคลน เออบังโซ่เนาะ นี่ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะ ใส่ของใหม่ จะทำไงทีนี้เนาะ
เดี๋ยวเอาออกกันก็ได้ค่อยใส่
จะตัดบ่ สวยไม่สวยอีกอะถ้าตัด
ไม่เดี๋ยวให้เพื่อนเราตัดให้ก็ได้มันตัดกันทุกคนแหละเพื่อนเรา
ฮะ
เพื่อนเรามันตัดกันทุกคนเราค่อยให้มันตัดให้ก็ได้
ตัดจะยากอะไรก็ตัดเอาเอง
มันมีเครื่องตัดเล็กๆอ่ะแบบจิ๋วๆอ่ะ
นี่ต้องตัดตัวนี้ออกนะครับนี่ มันก็เป็นช่องอีกเนาะ
ใช่เป็นช่องแล้วก็ใส่ลูกยางสีดำให้มันแบบ
อืม
เล็ก
นะจะแก้ปัญหาครับ นี่คือปัญหาครับติดแล้วนะครับ จะถอดบังโซ่ออกก่อน
ๆเดี๋ยวถอดใช้งานก่อน
จะได้ตัดตัวนี้นะครับ ตัดไม่ให้มันติด นี่ ถ้าโช้คของมันเองเนี่ยมันไม่ติดแล้วเนาะ
ใช่มันเล็ก
แต่ถ้าถ้าโช้คใหม่มันใหญ่นะครับ มันติดตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนโช้คใหม่ ของลูกชายครับ นี่เอาออกก่อนนะครับ นะ ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาทแล้วโอ้กระแทกหมดเลย
สอง มันก็กระแทกเลย นะ
ชนโคลน
มันต่ำ นี่ ของเก่าเอาออกหมด นะ ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่สวย เอาละ เราพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คงดูไม่จบเพราะว่าติดธุระครับผม